วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษบนรถไฟที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก รถไฟที่หลายคนเรียกติดปากว่า สุภาพสตรีแห่งรางเหล็ก หรือที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Lady of สองพันยี่สิบหก รถไฟหรูระดับ High-End ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ และตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมเดินเข้าไปภายในสถานี ทุกอย่างก็ทำให้รู้สึกเลยว่านี่ไม่ใช่รถไฟธรรมดาที่เราเคยสัมผัสมาก่อน แต่เป็นรถไฟที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม ความทันสมัยและความหรูหราที่ครบถ้วนที่สุดเท่าที่ไทยเคยมีมา เสียงประกาศเบาๆ ด้านบนหัวดังขึ้นพร้อมกับแสงสีทองที่ส่องกระทบขบวนรถไฟที่ออกแบบด้วยสีขาวงาช้างตัดด้วยเส้นสายสีทองรอบตัว มองผ่านๆก็รู้แล้วว่านี่คือรถไฟที่รวมแนวคิดการออกแบบสไตล์ยุโรปเข้ากับความอ่อนช้อยแบบเอเชียไว้อย่างลงตัว ตั้งแต่ตัวโครงสร้างภายนอกที่ดูเรียบหรู คล้ายงานศิลปะเคลื่อนที่ไปจนถึงดีไซน์ส่วนหน้าแบบใบเรือโค้งที่ช่วยลดแรงลม ทำให้ทั้งความเร็วและความมั่นคงระหว่างวิ่งอยู่ในระดับสูงสุด เมื่อประตูเลื่อนเปิดออกกลิ่นหอมอ่อนๆจากเครื่องพ่นออโรมาก็ลอยเข้ามา เป็นกลิ่นที่ถูกออกแบบมาเฉพาะสำหรับรถไฟ Lady of สองพันยี่สิบหก เท่านั้นชวนให้รู้สึกสงบแบบโรงแรมระดับ ห้า ดาว ผมเดินเข้าไปยังโซนต้อนรับซึ่งประดับด้วยโคมไฟคริสตัลสั่งทำจากออสเตรีย แสงสะท้อนระยิบระยับเหมือนอยู่ในล็อบบี้โรงแรมสุดหรูบนตึกสูงกลางมหานคร เป็นสิ่งที่ทำให้รู้ทันทีว่ารถไฟขบวนนี้ตั้งใจสร้างคุณภาพในแบบที่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อน พนักงานต้อนรับทุกคนสวมชุดออกแบบพิเศษที่ผสมผสานผ้าไหมไทยและดีไซน์ทันสมัย ให้ความรู้สึกสุภาพใส่ใจและอบอุ่นพนักงานคนหนึ่งเดินเข้ามาทักผมด้วยรอยยิ้ม พร้อมเสนอเครื่องดื่มต้อนรับซึ่งเลือกได้ทั้งชากุหลาบ ชาเขียวหรือ sparkling wine ไร้แอลกอฮอล์ ผมเลือกเป็นชากุหลาบกลิ่นหอมชื่นใจ รสชาติละมุนเหมือนดื่มอยู่ที่สอปารีสหรูๆมากกว่าจะอยู่บนรถไฟ เมื่อขบวนรถเริ่มเคลื่อนตัวออกจากสถานี ความเงียบของระบบช่วงล่างและมอเตอร์ไฟฟ้าก็ทำให้แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลย มีเพียงความสั่นไหวเบาๆที่แทบไม่รู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่บนผิวน้ำมากกว่าจะวิ่งอยู่บนรางเหล็ก เทคโนโลยีที่ใช้เรียกว่า Floating Glide ซึ่งช่วยลดการสั่นสะเทือนให้เหลือน้อยกว่ารถไฟทั่วไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้การเดินทางใน Lady of สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากทุกขบวนที่เคยมีมา ผมเดินเข้าไปสำรวจโซนที่นั่งชั้นพรีเมียม ซึ่งถูกดีไซน์ให้เป็นคอกส่วนตัวแบบกึ่งสวีท ที่นั่งทำจากวัสดุหนังนุ่มเกรดเดียวกับที่ใช้ในรถยนต์ซูเปอร์ลักชัวรี่ พนักพิงที่กว้างเต็มแผ่นหลังสามารถเอนตัวได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศาพร้อมฟังก์ชันนวดหลัง หก โหมดมีโต๊ะพับไม้โอ๊กแท้สั่งทำจากอิตาลีที่เลื่อนออกมาได้อย่างนุ่มนวล หน้าจอความบันเทิงขนาดใหญ่ติดตั้งอยู่ตรงหน้า มองดูแล้วเหมือนกำลังนั่งอยู่ในห้อง Business Class ของสายการบินชั้นนำมากกว่าอยู่บนรถไฟ ขณะที่รถไฟกำลังเร่งความเร็วไปเรื่อยๆจนถึงระดับ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็ยังรู้สึกนิ่งและ smooth ราวกับกำลังลอยเหนือราง วิวด้านข้างเริ่มไหลผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ภายในห้องโดยสารถูกเก็บเสียงมิดชิดจนได้ยินเพียงเพลงบรรเลงเบาๆที่ถูกเลือกให้เข้ากับช่วงเวลาเดินทาง วันนั้นเป็นเพลงเปียโนคลอคลอที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายเหมือนกำลังเดินทางท่องเที่ยวแบบไม่มีความเร่งรีบใดๆ ต่อจากนั้นผมเดินต่อไปยังโซนห้องอาหารสุดหรู ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรถไฟ Lady of สองพันยี่สิบหก เพราะอาหารทุกจานถูกดูแลโดยเชฟระดับมิชลินหนึ่งดาวประจำประเทศไทยรองรับทั้งอาหารไทยแบบฟิวชั่นอาหารยุโรประดับ fine dining และของหวานแบบฝรั่งเศสโซนนี้จัดโต๊ะด้วยผ้าปูหรูสีครีมทอง พร้อมช้อนส้อมเงินแท้เงาวับจนเห็นเงาตัวเองสะท้อนอยู่ ระหว่างที่ผมนั่งลงอาหารที่เสิร์ฟวันนั้นคือคอร์สพิเศษเริ่มต้นด้วยซุปเห็ดทรัฟเฟิลที่มีกลิ่นหอมโดดเด่นจนแทบละลายในปาก ตามด้วยปลากระพงซอสไวท์ไวน์ที่รสชาติกลมกล่อมสุดๆ แต่ไฮไลท์จริงๆ คือเมนูไทยที่ถูกดัดแปลงให้หรูขึ้นอย่าง ต้มข่ากุ้งสไตล์รูบี้ ที่เคี่ยวด้วยกะทิสดและกุ้งลายเสือตัวโตๆเนื้อหวานเด้งในซุปหอมละมุนแบบไม่มีอะไรเทียบได้ เมื่อทานเสร็จผมเดินต่อไปยังห้องชมวิวพิเศษที่ถูกออกแบบให้เป็นโดมกระจกใส หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากระจกชนิดนี้เป็นเดียวกับที่ใช้ในเรือสำราญ ทำให้ไม่มีไอน้ำเกาะและสามารถมองเห็นวิวชัดเจนแม้ในช่วงเวลาเย็นหรือค่ำ เพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้นคุณก็จะเห็นทิวทัศน์ประเทศไทยแบบที่ไม่เคยเห็นบนรถไฟขบวนใดมาก่อน ตั้งแต่ท้องทุ่งสีเขียวภูเขาไกลลิบไปจนถึงเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงไฟยามค่ำคืน ทุกอย่างงดงามราวกับภาพยนตร์ ผมหยุดยืนมองอยู่นานจนลืมเวลา และนั่นทำให้เข้าใจทันทีเลยว่าทำไมรถไฟขบวนนี้ถึงถูกเรียกว่า Lady เพราะทุกดีไซน์ทุกการเคลื่อนไหวทุกบรรยากาศในรถไฟล้วนเต็มไปด้วยความอ่อนช้อย สง่างามและเรียบร้อยเหมือนผู้หญิงผู้มีรสนิยมสูง ความพิเศษยังไม่หมดรถไฟ Lady of สองพันยี่สิบหก ยังมีโซนสปาขนาดเล็กที่ให้บริการนวดคอ นวดไหล่แบบสั้นๆสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการผ่อนคลายระหว่างเดินทาง รวมถึงโซนอ่านหนังสือที่เงียบสงบเหมือนห้องสมุดส่วนตัว ซึ่งประดับด้วยโคมไฟทรงคลาสสิกและหนังสือมากมาย ทั้งไทยและสากลถือเป็นพื้นที่ที่เหมาะที่สุดสำหรับคนที่ชอบความสงบในระหว่างการเดินทาง หลังจากเดินสำรวจหลายส่วนผมกลับไปยังห้องโดยสารของตัวเองเพื่อทดลองโหมดพักผ่อน เปิดโหมดปรับแสงแบบ sunset ที่ทำให้ไฟภายในค่อยๆ สลัวลงกลายเป็นสีส้มอมทองให้บรรยากาศอบอุ่นขณะที่รถไฟกำลังแล่นด้วยความเร็วสูง ไฟห้องเปลี่ยนไปอย่างนุ่มนวลราวกับอยู่ในห้องพักโรงแรม ผมนั่งเอนตัวลงบนเบาะนุ่มๆพร้อมผ้าห่มลายพิเศษที่ออกแบบลวดลายเป็นเส้นโค้งที่สื่อถึงคลื่นลมและความพลิ้วของชุดสุภาพสตรี เมื่อรถไฟค่อยๆ ลดความเร็วและเข้าสู่สถานีปลายทาง ความรู้สึกในใจของผมก็มีแต่ความประทับใจ ไม่เพียงเพราะความหรูหราและทันสมัยของรถไฟ แต่เพราะทั้งประสบการณ์การเดินทางตั้งแต่ต้นจนจบ สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยสามารถสร้างรถไฟที่ไม่ได้เพียงแค่ขนส่งผู้คน แต่ยังสร้างประสบการณ์ระดับโลกที่ต่างชาติจะต้องหันมามอง Lady of 2026 ไม่ใช่แค่รถไฟ เธอคือสัญลักษณ์ของความงดงาม ความพิถีพิถันและความก้าวหน้าของระบบขนส่งไทย เป็นบทพิสูจน์ว่าประสบการณ์เดินทางสามารถกลายเป็นศิลปะได้ และทำให้เราอยากกลับมานั่งอีกครั้งโดยไม่ต้องคิดเลยแม้แต่วินาทีเดียว